สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 27 กุมภานะคะ คุณได้ Devil เขาได้ King ถือคทากลับหัว ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของอารมณ์นะ วันนี้นะคะเราอาจจะโมโหง่าย เชื่อคนง่ายนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนไม่หวังดีเข้ามาปั่นหัวเราได้ง่าย ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของความรักเลยนะคะ ส่วนแฟนได้ King ถือคทากับหัวไพ่ไม่ค่อยดีเหมือนกัน ก็อาจจะควบคุมสถานการณ์อะไรไม่ค่อยได้ค่ะ วันนี้สำหรับเขา แล้วก็อาจจะอารมณ์เสียได้ง่าย โกรธง่ายเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเท่าที่เห็นวันนี้ไม่ควรจะปะทะคารมกัน เพราะว่ามันอาจจะเลยเถิดทำให้ทะเลาะกันใหญ่โตได้นะคะ อย่างไรก็ตามไอ้พลังงานไม่ดีวันนี้ไม่ได้จะอยู่กับคุณตลอดไปค่ะ มันมีไพ่ forgiving and learning แล้วก็ abundance เดี๋ยวในอนาคตอันใกล้คุณสามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้นะ มีการให้อภัยกันนะคะ เรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะในอดีต abundance ก็หมายถึงการลงเอยกันแบบ happy ending นะคะ คนโสดสนิทนะคะ รอก่อน อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ มีโอกาสเหมือนกันว่าในอนาคตจะมีคนเก่ากลับมาขอโทษนะคะ แล้วก็ เมื่อกลับมาเนี่ยสามารถที่จะไปต่อกันได้แบบยาวๆ แต่ว่าต้องค่อยๆดูกันไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจนะคะ